โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็มาเรียนนะคะ ต่อในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ต่อจากของครั้งที่แล้วเนาะ จะเป็นการเขียนตัวเลขใช่ไหมคะ และตัวหนังสือแสดงจำนวน หก และ เจ็ด ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นการเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน แปด และ เก้า นะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ แปด คืออะไรคะ อ่ะ ไหนลองชูนิ้วมา แปด นิ้ว อ่า อย่างนี้ใช่ไหมคะ แปด นิ้ว เก้า ก็คืออย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีสีเนาะ อ่า แปดแท่งอย่างเงี้ยมีไหมคะ สีแปดแท่ง อ่า ทุกคนต้องมีใช่ไหมคะ หรือจะเป็น เก้า แท่งก็ได้ใช่ไหมคะ อ่า โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในหนังสือนะคะ แบบฝึกหัดของเราเนาะว่าเรื่องนี้นะคะ เขาจะให้เราทำอะไรนะคะ อ่า เด็กๆเปิดหนังสือหรือยังนะ เดี๋ยวคุณครูขอซูมหน่อยนะคะ อ่า โอเคโอเคค่ะ อ่า รอบนี้คุณครูก็มีหนังสือแบบฝึกหัดเหมือนเด็กๆแล้วนะคะ โอเค เรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ส่วนตรงไหนที่คุณครูจะให้ทำเอง เด็กๆก็สามารถทำเองได้เลยนะคะ โอเค มาดูข้อแรกกันนะคะ เขาบอกว่าให้กากบาทนะคะ ทับรูปที่แสดงจำนวนแปด อ่า เหมือนเมื่อกี้ที่คุณครูบอกใช่ไหมคะว่าเหมือนเรามีสีแปดแท่งอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เราก็ต้องนับไป แปด อย่างอย่างนี้ใช่ไหมคะ แปด แท่ง หรือมีเหมือนที่เขามีในรูปเนาะ เป็นเขาบอกว่าให้หาจำนวนที่มันมีแปดใช่ไหมคะ อ่า เราก็ต้องดูว่าอะไรเนี่ยมีเท่านี้ คือแปดอ่ะ มีแปดอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกัน ตัวแรกนะคะ ช่องแรกนะ มีเท่าไหร่คะลูก แมลงมีเท่าไหร่เนาะ ตัวนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก อ่า แมลงตัวนี้ใช่ไหมคะ อ่า แมลงในช่องนี้มี หก นะคะ กากบาททับได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแปดนะคะ อ่า เราไปดูช่องต่อไปเลยค่ะ ช่องนี้มี หนึ่ง นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ช่องนี้มีแปด กากบาททับได้เลยใช่ไหมลูก โอเคนะ อ่ะ กากบาททับไว้ก่อนนะ เครื่องคุณครูมัน มัน มันดีเลย์ไหมคะ อ่า โอเคนะ อ่า แล้วเรามาดูช่องต่อไปค่ะ ว่าจะมีแปดไหม อ่า นับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า อ่า ช่องสุดท้ายกากบาทไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีตั้ง เก้า แน่ โอเคค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ต่อมาเขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือใช่ไหมคะ และตัวหนังสือแสดงจำนวนแปดนะคะ อ่า เราก็เขียนตามเขาได้เลยนะคะ เหมือนอันแรกเขาให้เราเขียนตามรอยปะใช่ไหมลูก หนูก็เขียนได้เลยนะคะ แปด อันนี้คือเลขฮินดูอาราบิกใช่ไหมคะ ตัวนี้คือ แปด ที่เป็นตัวเลขไทย แล้วก็นี่คือแปดที่เป็นตัวหนังสือ เขียนตรงนี้เสร็จนะคะ ให้หนูคัดนะคะ ให้เขียนคัดลงมาตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า ทุกบรรทัดนะที่เขามีให้นะคะ ก็มีบรรทัดนี้เนาะ แล้วก็บรรทัดนี้นะลูก อ่า ส่วนแปลไทยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เว้นบรรทัดด้วยนะคะ อ่า ก็จะอยู่บรรทัดตรงนี้นะคะ แล้วก็บรรทัดนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยเนาะ อ่า เมื่อกี้แปดแล้ว ต่อมาเป็นเก้าค่ะ เขาบอกว่าเขียนกากบาทนะคะ ทับรูปที่แสดงจำนวนเก้านะคะ อ่า อันไหนคือเก้า อันไหนมีเก้านะ ไหนดูซิอันแรกนะคะ รูปแรกมีเท่าไหร่คะเนี่ย หอยทากใช่ไหมคะ มีอยู่เท่าไหร่คะ เด็กๆลองนับดูซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ้าว มีเจ็ด กากบาทได้ไหมลูก ไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ไปดูช่องที่สองกันซิ มีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด กากบาทได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ อ่ะ ไปต่อค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า อ่า ตัวนี้แปลว่าเรากากบาทได้เนาะ โอเค กากบาทเลย ชึบ นะคะ โอเคค่ะ ไปต่อแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนเก้าค่ะ ทำเหมือนเดิมกับเหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะคะ ก็ ให้หนูเขียนตามเส้นปะนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เว้นบรรทัดลงมาหน่อยเนาะ แล้วก็เขียนเก้าตรงนี้นะคะ เก้าบรรทัดนี้นะ เครื่องครูอาจจะช้าหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะเขียนไม่สวยเนาะ อ่า ก็เขียนเก้าบรรทัดนี้นะลูก เดี๋ยวนะคะ อ่า ให้เด็กๆเขียนเก้าบรรทัดตรงนี้นะคะ แล้วก็เก้าอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ ก็คือบรรทัดตรงนี้เนาะ อ่า โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่า เขียนตัวเลข ฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูกันว่ามันคืออะไร เดี๋ยวขอซูม ออกไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้มีใครทำหรือยังนะ อ่า โอเคค่ะ อ่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ เขาบอกว่าเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวน เราก็มาดูกันว่า นกแก้วมีกี่ตัวนะคะ ช่องแรกใช่ไหมคะ เขาถามว่านกแก้ว จุดๆๆตัว แปลว่าเขาให้เขียนเลขอาราบิกก่อนนะคะ ต่อมานะคะ นกแก้ว จุดๆๆตัว อันนี้เป็นตัวเลขไทย และสุดท้ายนกแก้ว จุดๆๆตัว แปลว่าต้องเป็นตัวหนังสือ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่าง ใน ในช่องของนกแก้วนะ แต่ว่า ตัวต่อไปนะคะ สัตว์ตัวต่อไปเดี๋ยวให้เด็กๆทำเองเนาะ โอเค อันนี้นะคะ นกแก้วมีกี่ตัวคะลูก อ่า นับช่วยคุณครูหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด ใช่ไหมคะ อ่า เราก็เขียนเลขอาราบิกก่อน อ่า ดูซิคุณครูจะเขียนได้ไหมเนี่ย อ่า เด็กๆเขียนสวยๆเลยนะคะ มีแปดใช่ไหมคะ แปลว่าตรงนี้ต้องเป็นตัวเลขไทยนะคะ อ่า ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะคะ อ่ะ ตรงนี้เด็กๆก็เขียนได้เลยนะคะ เป็นตัวเลขไทยเนาะ แล้วก็ อ่า ส่วนข้างหลังก็ต้องเป็นตัวหนังสือที่เขียนแปดใช่ไหมคะ เขียนปอแอดอแปดได้เลยนะคะ อ่า โอเคค่ะ อ่า เหมือนปากกาคุณครูไม่ได้เลยเนาะ อืม อ่า งั้นเด็กๆเขียนเองได้เลยนะคะ ต่อมาเลยนะคะ อ่า ตัวนี้ก็เด็กๆก็ทำเองได้เลยนะคะ เรามาดูว่าเม่นมีกี่ตัวนะคะ เม่นมีหนึ่งใช่ไหมคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า มีเก้าตัว แปลว่าอันแรกต้องเป็นเลขฮินดูอาราบิกใช่ไหมคะ ต่อมาเป็นเลขไทย สุดท้ายก็เป็นตัวหนังสือนะคะ โอเคเนาะ อ่า ต่อไปค่ะ เป็นการเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน เท่าไหร่คะ สออีบอ สิบนะคะ จำนวนสิบนั่นเอง อ่า เขาบอกว่าระบายสีรูปสัตว์ที่แสดงจำนวนสิบนะคะ เรามาดูกัน อันแรกค่ะ มีปูกี่ตัวคะ เรามานับดูซิ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีปูแปดตัว แปลว่าระบายได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราต้องไประบายที่แสดงจำนวนสิบนะคะ อ่า ต่อไปใช่มือมิกกี้เมาส์ไหมคะ อ่ะ คุณครูขอให้มันเป็นมือมิกกี้เมาส์แล้วกันเนาะ เรามาดูกันว่ามือมิกกี้เมาส์มันมีเท่าไหร่นะคะ หรือจะเป็นหอยเนาะ อันนี้เนาะ อ่ะ เรามาดูกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ ใช่ไหมคะ แปลว่าตัวนี้เราก็ระบายสีได้เลยนะคะ เด็กๆระบายสีตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าจำนวนสิบเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ อ่ะ หนูก็เขียนสิบนะคะ ตามรอยปะ แล้วก็เขียนสิบนะคะ คัดคำว่าสิบอะค่ะ เขียนเลขสิบตรงนี้นะคะ อีกสี่ช่อง อ่า แค่นี้เองค่ะ ต่อมาค่ะ จำนวนสิบ เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยค่ะ เราก็เขียนตัวเลขไทยนะคะ ช่องที่เขาว่างไว้ให้เนาะ ส่วนข้างล่างนะคะ เขาบอกว่าให้เขียนเนี่ย จำนวนสิบ เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือนะคะ ก็เขียนสิบ แล้วก็เขียนสิบนะคะ ตัวหนังสือตรงนี้อีกสี่ครั้งนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่า ส่วนตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนค่ะ อันนี้มีจุดกี่จุดคะ นับดูสิ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ใช่ไหมคะ แปลว่าตรงนี้ตัวเลขฮินดูอาราบิกจะต้องมีสาม ใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆเขียนลงได้เลยนะ ของคุณครูจะติดไหมนะ อ่า ไม่ได้นะคะ ของคุณครูไม่ได้เลย เขียนไม่ได้เลยเนาะ อ่า งั้นเด็กๆก็ต้องช่วยคุณครูแล้วเนาะ อ่า ลองเขียนดูสิคะว่าเขียนได้หรือเปล่า อ่า เพราะว่าปากกาของคุณครูไม่ติดนะคะ อ่า แล้วถ้าตัวเลขไทยจำได้ไหมคะ ตัวเลขไทยเขียนยังไงเอ่ย แล้วก็ตัวหนังสือค่ะ เขียนยังไงจำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้สามารถเปิดกลับไปที่หน้าแรกๆที่เราเรียนไปแล้วได้นะคะ ส่วนตรงนี้เขาไม่วาดมาเลย ต้องเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมคะ ตัวเลขไทยก็คือศูนย์ ตัวหนังสือก็ศูนย์ อ่า ต่อมาค่ะ จุดนี้มีกี่จุดคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ใช่ไหมคะ มีห้าจุด โอเค อันนี้มีห้านะ ต่อไป อันนี้มีจุดเดียว แปลว่าต้องมีหนึ่งใช่ไหมคะ เขียนหนึ่งลงไป ช่องถัดไปค่ะ มีกี่จุดเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่จุดนะคะ โอเคค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ มีกี่จุด หนึ่ง แล้วก็สอง ใช่ไหมคะ แปลว่ามีสองจุดนะคะ อ่า เด็กๆเขียนลงได้เลยนะคะ สามารถ สต็อป นะคะ ที่คุณครูพูดอยู่ตอนนี้ แล้วก็เขียนลงก่อนนะคะ อ่า ต่อมานะคะ เขาบอกว่าให้ทำเหมือนเดิมค่ะ อ่า เขียนเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก อันนี้มีกี่จุดคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก มีหกจุดนะคะ เราก็เขียนหกลงไปตรงนี้นะคะ อ่า ต่อมาค่ะ มีเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า ใช่ไหมคะ ก็ต้องเขียนลงไปเป็นเลขเก้า ทั้งฮินดูอาราบิกเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้มีเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะคะ มีเจ็ด อันต่อไปล่ะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะคะ อ่า แปลว่าตัวนี้มีสิบ สิบก็ต้องมีทั้งเลขหนึ่งแล้วก็เลขศูนย์ใช่ไหมลูก อ่า สิบนะคะ ตรงนี้ คุณครูลองเขียนอีกรอบหนึ่งสิ คุณครูจะเขียนได้ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้เขียนภาษาไทยเขียนได้นะคะ ก็เลยงงว่าเป็นอะไรเนาะ อ่า พอเขียนสิบตรงนี้นะคะ เขียนสวยๆเนาะ อ่า โอเคค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปมีกี่จุดคะ มีใครรู้ไหมเอ่ย อ่า ต่อไปมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ อ่า แล้วก็เขียนเลขแปดลงไปตรงนี้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ อ่า ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันเนาะ ในวันต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็ให้ทำถึงหน้า ยี่สิบห้า นะคะ อ่า แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามคุณครูได้นะคะ ถ้าไม่อยากถามเนาะ ก็สามารถเปิดย้อนกลับไปดูนะคะ หน้า หน้าที่เราทำมาก่อนหน้านี้นะคะ มันคือคำตอบอยู่ในนั้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเด็กๆที่เข้ามาเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ